ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ ไปช่างมิ้นนะครับ ก็ เออเดี๋ยวมาดูเจ้าไฟฉาย Coyvoy นะครับ นี่ รุ่น ที สาม นะครับ Coyvoy T สาม นะ ตัวนี้เป็นตัว Thaitanium นะครับ วัสดุตัวไฟฉายนะครับ เป็นตัว Thaitanium นะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ส่งมาโมเล่นนะครับ ลูกค้าบอกว่าเอ่อของเดิมนะครับ มันสว่างแค่ ห้าร้อย ลูเมน รู้สึกไม่ค่อยสะใจนะครับ อยากจะรู้ว่าเอ่อทำแล้วโมแล้วนะครับ จะสว่างได้ขนาดไหนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยข้อจำกัดของมันคือ เปิดได้เปิดแรงได้แต่อย่านานนะครับ และก็แบตเตอรี่เล็กนะครับ แบตเตอรี่ต้องใช้ขนาด หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แบตเตอรี่เล็กซึ่งมีความจุน้อยนะครับ เปิดได้ไม่นานก็หมดเร็วนะครับ อันนี้คือข้อเสียของเจ้าไฟฉายตัวเล็กนะครับ และทำแรงในขนาดที่ระดับที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ แบตเตอรี่เล็กนะครับ ย่อมหมดเร็วแน่นอนนะฮะ เวลาเปิดใช้งานนะครับ เวลาเปิดใช้งานนานๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดแสงจนสุดนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาดูระดับแสงกันนะ อันนี้ moonlight ระดับ สอง สาม สี่ ห้า หก เป็น strobe เจ็ด เป็นไฟฉายจักรยาน เอ่อ แปด เช็คแบตเตอรี่ อันนี้สองนะครับ อันนี้โหมดสองนะ สาม สี่ ห้า นี่นะครับ นี่นะ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ ผมเปิดส่องขึ้นกับหลังคาบ้านนะ นี่นะ อ่า นี่นะครับ อันนี้โหมดหนึ่ง moonlight สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นี่นะ สว่างโล่เลยนะ เปิดส่องทะลุฟิล์ม หกสิบ ได้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มองเห็นพวงมาลัยเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วนะ อันนี้คือข้อจำกัดของตัวไฟฉายนะครับ เวลาที่เปิดร้อน เอ่อ เปิดแรงมากๆ และร้อนเร็วนะครับ อันนี้จับไปรู้สึกเลยว่ามันร้อนนะ จะเปิดแรงจนสุดนะครับ มันร้อนจัดนะ เดี๋ยวหลอดจะขาดก่อนนะครับ ไม่หลอดขาดก็ driver เข้าไปก่อนนะครับ เพราะความร้อนมันเยอะนะครับ อันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะ นะ มีไฟท้ายด้วย เพิ่งจะสังเกตว่ามีไฟท้ายที่สวิตช์ด้วยนะครับ โอเค หรือว่าเจ้าของเขาไปเปลี่ยนไฟท้ายมาหรือเปล่า หรือว่ามีมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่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 แน่ใจนะ โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะไม่ใช่ดิ <laughs> ผมไล่โหมดผิดแล้ว อันนี้โหมดหนึ่งนี่คุณไล่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ อันนี้โหมดห้า ห้าระดับแสงนะครับ ถ้าใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องนะครับ เปิดแค่ระดับสองเอ่อสาม นะครับ นี้แค่ระดับสามนะ ระดับสามผมก็ว่าน่าจะเกินห้าประมาณห้าห้าประมาณ เอ่อค่าแสงน่าจะอยู่ประมาณที่ห้าร้อยลูเมนหรือเปล่า สี่ร้อยถึงห้าร้อยลูเมนนะครับ นี่นะ อันนี้ระดับแสง อันนี้ที่สี่นะครับสี่ก็จะแรงเกินไป เดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ ก็คือแบตเตอรี่มันจะหมดเร็วนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ <laughs> จะอธิบายอะไรต่อดีนะครับ ก็ เดี๋ยวให้พี่เจ้าของไฟฉายนะครับลองลองศึกษาเล่นเองนะ เพราะว่าตัวนี้ต้องใช้แบตเตอรี่แรงนะครับ ต้องเป็น หนึ่งสี่ห้าศูนย์ศูนย์ เป็นรุ่น เจ็ด แอมป์ขึ้นไปนะ ถ้าไปใช้แบตเตอรี่ต่ำนะครับ ค่าความสว่างก็จะลดลดน้อยลงไปนะครับ มันก็จะสว่างไม่ได้เท่าถึงกับ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ บายช่างมิ้นครับ ก็ สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ช่างยินดีให้บริการนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ